เมื่อแมงมุมกัดโอ้กลายเป็นสไปเดอร์แมน เมื่อพูดถึงกับดักกับดักเหล็กมีเขี้ยวเหรอไม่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 นี่มันต้องอย่างนี้กับดักชั้นดีอย่าไปเชื่อมันนั่นคือกับดักเมื่อคนที่บ้านอยากกินไก่ต้มน้ำปลา ไก่ต้มน้ำปลาจริงๆครับไก่เป็นตัวมาต้มน้ำปลาเมื่อพูดถึงอนิเมะเวลาพระเอกโดน nerf และนี่คือเวลานางเอกโดน nerf Among Us เมื่อไปทัศนศึกษาแล้วมาผ่านหน้าบ้านตัวเองนี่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 ตรงนี้บ้านกูเองพวกมึงจำไว้อาณาเขตใครเมื่อพูดถึงเด็กมีมารยาทความรู้ที่เรียนมาผมขอคืนให้ครูนะครับ เมื่อวานหัวหน้าตำหนิผมว่าแต่งตัวให้เหมือนเซลล์หน่อยจะได้ดูน่าเชื่อถือแต่วันนี้ผมโดนไล่ออก ไม่รู้ผมผิดตรงไหนนะผมก็แต่งตัวเหมือนเซลล์อยู่ อันนี้มันคนละเซลล์แล้วเพื่อนเมื่อคุณฝันเห็นแม่ยานางรถตัวเองเธอดันไม่ใช่คนแก่แต่เป็นสาวสวยสุดเซ็กซี่นี่คือสภาพคุณในวันต่อมา ผมจะรักษาให้ดีเลยครับ เมื่อแมงมุมกัดโอ้กลายเป็นสไปเดอร์แมนค้างคาวกัดโอ้กลายเป็นแบ็คแมนและนี่คือเมื่อผู้หญิงกัด ล้างจานสิครับรออะไรโอ้ไม่เจ๊งเอาชีวิตบ้านปลายกูคืนมานะ